สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้เราก็ มาอัปเดตนะครับราคาของคริปโต ซึ่งนะครับเช้านี้นั้นมีการ
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ 3 จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่อย่างเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก 720p นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
ลดลงนะครับของราคาเกือบทุกตัวเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะดูกันนะครับ แต่ว่าเรามาย้อนความหลังของเมื่อวานกันนะครับทำให้ลุงถึงต้องรีบขายตัว IOST ก็กลับเข้ามาซื้อตัว Luna นะครับ ก็เป็นไปตามที่ลุงได้วางแผนเอาไว้นะครับ ก็จะให้ดูก่อนนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ลุงขาย IOST ที่ราคา 0.31 นะครับ ซึ่งมันก็ยังคงขึ้นขึ้นลงลงอยู่ 32 31 32 31 จนกระทั่งมาตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับที่ IOST นั่นก็คืออยู่ที่ 0.29 นะครับ ตอนนี้นะครับ ดูตรง IOST นะครับ อยู่ที่ 0.29 นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นไปตามที่ลุงว่าได้วางแผนเอาไว้นะครับเราต้องขายตอนที่เราได้มีกำไร แม้ว่ากำไรจะ 50 บาทนะครับ เพราะว่าเราเป็นทุนเล็กน้อยนะครับ เราต้องรู้จักซื้อจากขายนะครับ เสร็จแล้วพอเราลุงก็มาตั้งซื้อไว้ที่ราคา ก็คือราคาที่ 0 0.00557 นะครับ ก็คือมาซื้อลูน่านะครับ ลุงได้กำไรมา 51 บาทนะครับ จากขายตัว IOST เลยเอามาซื้อลูน่านะครับ ก็ซื้อไว้ที่ 51 บาทนะครับ มันก็เพิ่งซื้อได้เมื่อตอน 8 โมงนะครับ คือตั้งซื้อไว้ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ตั้งแต่ขายตัว IOST ได้นะครับ ตอน 10 โมงเช้านะครับ แล้วก็ มาซื้อได้อีกทีหนึ่งก็ในอีกวันหนึ่ง 8 โมงเช้านะครับ ซึ่งราคามันก็อยู่ที่ 0.0057 นะครับ ซึ่งมันก็เป็นจังหวะพอดีนะครับเจนนั้นพอดีพอดีเลยนะครับ ราคาก็ลงมาอย่างที่ลุงคาดการเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ให้เห็นว่า ในการคาดเดาของลุงนั้นมันก็เป็นไปได้นะครับ คือเราต้อง เขาเรียกมีจินตนาการไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูราคาของมันครับว่าตอนนี้ราคาของมันทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ ย่อตัวลงมานะครับ แต่นะครับ เมื่อไหร่ที่ราคามันย่อลงมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะทำการค่อยๆสวิงตัวขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ก็คือว่ามี RSI นั้นชี้ลงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ RSI นั้นก็อยู่ ในช่วงเฉื่อยชา ก็คือว่ายังมันคงไม่มีไม่ราคาไม่วิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ต่ำกว่า 30 นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาของมันจะพุ่งก็คือว่าราคา RSI เนี่ยจะต้องชี้ขึ้นไปที่เหนือกว่า 30 นะครับ นี่เราต้องรอกันต่อไปนะครับ ในจุดในของตัว RSI นะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดเราดูตัว ของราคาตรงนี้เราก็จะเห็นว่าการบีบเข้ามาของตัว Bollinger Band นะครับ บีบจากตัวบน บีบจากตัวล่างเข้าไปนะครับ ถ้าบีบเข้าไปแบบนี้นะแล้วราคายังคงยืนต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะผลักดันราคาต่ำลงมาได้อีก นี่แหละคือสิ่งที่ลุงกลัวนะครับ ก็คือว่าถ้ามันเคลื่อนตัวเข้าใกล้ตัวกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วมันยังต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันจะผลักดันตัวเองลงมานะครับ ตัวนี้ก็คือ ประเด็นก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะ ดันลงราคาลงมาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้น ต้อง ท่านที่มีเหรียญมีอะไรเราต้องเตรียมตัวนะครับ ลุงก็จะเตรียมตัวที่จะขายบริเวณนี้แล้วก็ลงต่ำเพื่อมาซื้อเพิ่มเข้าไปนี้ก็น่าจะมีอยู่หลายประมาณล้านกว่าเหรียญล้านห้านะครับ ก็น่าจะเป็นล้านหกนะครับลุงก็จะค่อยๆระยะสับสะสมนะครับเหรียญเราก็ยังมีความหวังกับมันนะครับ ก็คือว่ามันมี สัญญาณการ turnaround แล้วมันก็ down ลงมา แบบนี้ก็หมายความว่ามันก็จะ มีสัญญาณ turnaround อีกแล้วมันก็จะ down ลงมาได้อีกนะครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบตามทิศทางนะครับ ไม่ได้มา ชักนำหรือชักพาหรืออะไรยังไงนะครับ ทุกคนจะซื้อจะขายต้องตัดสินใจที่ตัวท่านเองนะครับ อย่ามาโยน ขี้ให้คนอื่นนะครับ <laughs> บอกว่าให้ซื้อตามลุง ซื้อตามลุงทำตามลุงมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ถ้าลุงบอกไปแล้วคุณไม่ทำมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> อย่ามาโยนขี้เวลาถ้าเกิดมันขาดทุนมาเราก็บอกเฮ้ย ทำตามลุงนี่แหละก็เลยขาดทุนเอาว่าเป็นไปอย่างนั้นอีกนะครับ เพราะนั้นอย่าโทษกันนะครับ คืออย่าโยนอึให้กันและกันนะครับ ต้องเรียนตามนี้นะครับ ก็ให้ท่านนักลงทุนนั้นตัดสินใจอย่างมีสตินะครับ การตัดสินใจทำอะไรนั้นต้องมีสติ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับ ตอนนี้มันก็ลงมาที่ 0.0056 นะครับ แล้วมันยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับ แต่ถ้ามันดีดกลับขึ้นไปแล้วมันจะมี ไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างก็หมายความว่าในวันถัดไปพรุ่งนี้มันก็จะมีสีเขียวขึ้นมาแล้ว ใกล้เข้าไปที่จะยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ ในอีก 3 วันข้างหน้านี้ก็คืออีก 2 วันข้างหน้าก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ 29 แล้วก็วันที่ 30 นะครับ จะเป็นจุดสำคัญนะครับว่า ตัวจุดเปลี่ยนของมันก็คือมฤตยูหรือตัว ดาวเคราะห์นะครับราหูนี่เคลื่อนย้ายกลับไปอยู่ราศีเมถุนหรือราศีของประเทศนะครับ ในวันที่ 1 1 1พฤศจิกายน1ธันวานี้นะครับ เราต้องรอดูจังหวะที่มันจะขึ้นหรือมันจะลงมันก็ต้องดูอยู่อีกประมาณ 3-4 วันนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นทนเอาอีกนิดนะครับทุกคนจังหวะนี้ก็คือว่าเราต้องรอช้อนอย่างเดียวนะครับ ลุงก็จะกล่าวว่า ถ้ามีปัญญาหาทุนเข้ามาปุ๊บลุงก็จะช้อนอย่างเดียวนะครับ เพราะนั้นตอนนี้ เงินทุนของลุงก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 9,200 9,300 นะครับ ในกระเป๋าลุงนะครับ ลุงก็จะหาทุนเข้าไปอีกนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับทุกคนครับ ก็ ยังไงซะ แน่นอนว่ามันมีวันลงแล้วมันก็ต้องมีวันขึ้น มันจะไม่มีสีเขียวไปตลอดนะครับ อย่างที่ลุงเรียนให้ท่านทราบนะครับ อย่างนี้นะมันมีสีเขียวมา 3 วันแล้วมันก็เป็นสีแดง แล้วก็เขียว 2 วันแล้วก็เป็นสีแดง มันสลับกันไปอย่างนี้นะครับ จนกว่าที่ราคามันจะไปถึงจังหวะที่เหมาะสมนะครับ การบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับเราก็สามารถยืนให้เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ได้มันจะผลักขึ้นไปด้านบนนะครับ เราก็พยายามที่อยากจะให้มันเป็นเช่นนั้นนะครับ ประเด็นก็คือตอนนี้ก็คือ RSI นั้นยังคงชี้ลงนะครับ อยากให้ RSI นั้นชี้ขึ้นพุ่งขึ้นไปนะครับ ราคาก็จะได้โดดเด่นตามขึ้นไปนะครับ อันนี้เป็นลูน่านะครับ ค่าเงินบาทของลูน่าทีนี้เราก็มาดูค่าเงินบาทของ USD นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะมันก็คล้ายๆกัน แล้วก็ RSI ก็แต่ตัวนี้ดีหน่อยมันอยู่จากเส้นเฉยชาก็คือเส้น 0.30 นะครับ คือมันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปนะครับ อันนี้ลุงก็ลากเอาไว้กะไว้ว่าประมาณวันที่1นะครับ วันที่ 1 วันที่2นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ ลากแบ่งครึ่งเอาไว้นะครับ ลากแบ่งครึ่งเอาไว้ ถ้ามันมาถึงเส้นตรงนี้ปุ๊บ แล้วมันก็มีโอกาสที่ไซด์เวย์ขึ้นไปได้ประมาณนี้นะครับ ก็ ลุงก็คาดเดาเอาไว้อย่างนั้นนะครับ ถัดมานะครับ BTC นะครับ BTC ลุงก็เรียนเอาไว้ว่า ลุงต้องเขียนแล้วก็วาดจารึกว่ามันจะต้องพุ่งแรงนะครับ ประเด็นก็คือว่าเมื่อมันบีบเข้ามากัน แล้วมันยืนต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ทีนี้นะครับ ถ้าราคามันยืนต่ำกว่ากลาง Bollinger Band มันจะผลักราคาลงมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเตรียมตัวรับให้ได้นะครับ ว่ามันจะมีโอกาสลงมาที่ 520,000 หรือ 480,000 นะครับ ในจังหวะถัดมาเพราะอะไรครับ เพราะ RSI นั้นชี้ลงนะครับ ตอนนี้เราต้องลุ่มๆดอนๆนะครับ ต้องใจเย็นนะครับ เพราะว่ามันใกล้ว่าช่วงเวลาที่มฤตยูจะออกนี่ มันจะมีเหตุการณ์คาดพลิกหมายนะครับ แล้วมันก็เหตุการณ์เหนือความคาดหมายนะครับ ใน ช่วงจังหวะนั้นนะครับ จะรวยหรือจะจนก็อยู่ที่ช่วงจังหวะวันที่ 1 วันที่ 2 นี่แหละครับ ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ รอดูให้ดีนะครับสำหรับบิตคอยน์นะครับ ราคาจะพุ่งลงแน่นอนถ้าราคายังคงยืนต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วมันบีบตัวเข้ามากันนะครับ ลุงไม่ขอเขียน แล้วก็ไม่ขอล่างตัวที่มันจะลงนะครับ ลุงขอเขียนว่ามันจะขึ้นแล้วกันนะครับ เป็น mindset ที่เราจะต้องมองบวกกันไว้ก่อนนะครับ ทุกคนครับ ลุงก็อยากจะเรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ จากตรงนี้เมื่อมันมีสัญญาณต่างๆ แล้วบ่งบอกว่าจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้นนะครับ แน่นอนว่าการเคลื่อนย้ายเราก็ต้องไปโยนความผิดไปโทษดาวมฤตยูที่จะกลับเคลื่อนย้ายกลับไปที่ เมถุนอะไรพวกนั้นนะครับ <laughs> ในวันที่ 1 วันที่ 2 เขาต้องรอจังหวะไปอย่างนั้นนะครับ ทุกคนครับก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับ เอาทุกอย่างมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องสนุกๆนะครับ อย่างตัวนี้เห็นไหมครับว่ามันมีความเป็นไปได้นะครับว่า ราคามันจะยิ่งกดต่ำลงมา แล้วก็จะมีโอกาสลงมาที่ 15,000 ดอลลาร์นะครับ จุดต่ำสุดของมันอยู่ที่ประมาณ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 16,000 นะครับ ทีนี้ราคามันถ้ามันบีบเข้ามาแล้วราคายังคงยืนต่ำกว่ากลาง Bollinger Band มันจะดันราคาลงมานะครับ ทีนี้จุดถัดไปก็ 15,000 นะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 14,000 นะครับ ทุกคนครับ 14,000 ดอลลาร์นะครับ แบบนี้ท่านควรจะทำยังไงครับ ท่านก็ต้อง ตั้งขายที่ตรงนี้นะครับ สมมติว่าท่านมีอยู่ 2 เหรียญ ท่านขายตรงนี้ 2 เหรียญ เราไม่สนใจค่าเงินนะครับ ไม่สนใจว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ เราขายที่ตรงนี้ 2 เหรียญ แล้วเรามาซื้อที่ตรงนี้ มันจะเพิ่มเป็น 4 เหรียญเขาถูกต้องใช่ไหมครับ ส่วนเงินก็ แน่นอนถ้าเราขายตรงนี้ 2 เหรียญเราได้อยู่ประมาณสัก ได้ประมาณสัก2คูณ2เข้าไปก็จะเป็น 24,000 20,000อะไรก็แล้วแต่นะครับ ลุงไม่เก่งเลขนะครับ ก็เอาเป็นว่าเหลือเงินเท่าไหร่นะครับ ให้มาซื้อที่จุดด้านล่างที่มันต่ำสุดนะครับ เพื่อซื้อเหรียญเพิ่มเข้าไปนะครับ ราคาเท่าเดิมแต่ว่าได้จำนวนเหรียญมากขึ้นนะครับ พอราคาเหรียญมันดีดกลับขึ้นไป ท่านจะได้กำไรในที่สุดนะครับ นี่คือเทคนิคในการลงจากดอยนะครับ อย่างสวยงามเลยนะครับจำได้ไหมครับ ก็คือว่า ลุงย้ำนะครับว่าขายตรงนี้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ หมายว่ามันจะอยู่กี่บาทก็ได้ แต่ว่า เราต้องซื้อตรงจุดที่ต่ำสุดนะครับ เพื่อให้ได้จำนวนเหรียญมากกว่าเดิมนะครับสำคัญคือเราต้องสะสมเหรียญหรือซาโตชิให้มากกว่าเดิมนะครับ เวลาที่มันลงมาต่ำนี่เราต้องซื้อที่ต่ำแล้วเราก็ได้กำไรเมื่อมันซัดมันพุ่งเกือบกลับขึ้นไป เราจะได้กำไรอย่างมโหฬารเลยนะครับ นี่คือเทคนิคในการที่จะลงจากดอยนะครับ แล้วปริมาณมันเยอะๆอย่างนี้เรายิ่ง มันยิ่งเห็นผลนะครับ ถ้าเกิดท่านทำดูนะครับรู้ด้วยความปรารถนาดีจากลุงนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้นะครับราคามันก็ยังต่ำกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band แต่ว่าพวกนี้นะครับมันจะหลอกล่อเรานะครับ มันจะมีอาการหลอกล่อเรานะครับว่า ฉันจะลงแล้วนะ เห็นไหมว่าฉันจะลงแล้วนะ แต่นะครับต้องดูการตัดสินใจสุดท้ายของมันคือการซื้อขายสุดท้ายนะครับ ถ้าไม่มีใครรักษา ให้มันดีดกลับขึ้นไป แล้วก็ มันจะดีดกลับลงมา แล้วมันจะดีดกลับลงแรงนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะลงมาที่ 20,000 บาทนะครับ ที่มันมีอยู่ 40,000 บาทของภาษาไทยแล้วครับของค่าเงินบาทไทยนะครับ เห็นไหมครับว่ามันบีบตัวเข้ามาหากันนี้ ตัวนี้แหละสำคัญทีนี้อยู่ที่มันจะขึ้นหรือจะลงอยู่ที่ ในวัน 2 วันนี้นะครับ ยังไงก็วันที่ 2 จะรู้ผลกันนะครับ ว่าเราจะรวยหรือเราจะจนกันนะครับ <laughs> ก็ต้องทำใจกันไว้นะครับ เห็นไหมครับว่าราคามันยังต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ตัวนี้ก็บีบเข้ามากันแล้วออกด้านข้างนะครับ ถ้ายังคงราคาต่ำกว่าอีกมัน จะผลักราคาลงมานะครับ ทีนี้ก็จะไปที่1,000 ดอลลาร์นะครับสำหรับตัว ETH นะครับลุ้นกันเอาไว้ให้ดีนะครับ ทุกคนครับ ทีนี้เราก็ไปดูเหรียญต่างๆนะครับ ส่วนตัว IOST อย่างที่ลุงโดดหนีออกที่ 0.3.31 นะครับ ทีนี้มันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ดูนะครับ ก็จังหวะของมัน ที่ลุงหนีออกก็คือตอนที่มันหักหัวลงพอดีนะครับ ทีนี้จังหวะของมันก็คือมันยังคงหักหัวลง แต่ว่ามันอยู่เหนือเส้นเฉื่อยชาคือเส้น 30 นะครับ เป็นคำบัญญัติของลุงเองนะครับ ถ้าเกิดมันต่ำกว่าเส้น 30 คือมันจะเฉื่อยชาและออกด้านข้างนะครับแล้วถึงตรงด้านล่าง sideway down ลงมานะครับ นี่คือจุดนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันยังคงอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังคงพุ่งกลับขึ้นมา มันก็มีโอกาสที่จะสวิงราคาสูงขึ้นไปได้นะครับ แต่ตอนนี้คือมันสวิงราคา down ลงมานะครับ จริงๆแม้ลุงน่าจะตัดสินใจรอช้อนมันตอนคือช้อนที่ราคามันลงมาต่ำนี่นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะมีราคาลงมาที่ 0.26 ก็ได้นะครับ ตัวนี้มีโอกาสที่ราคาดีดกลับขึ้นมาไอ้ดีดกลับลงมาแล้วก็ ยังไงซะมันก็จะพุ่งดีดกลับขึ้นมา อาจจะพุ่งกลับขึ้นมารุนแรงนะครับในวันที่2นะครับ เราก็มีความหวังอย่างนั้นนะครับ อยากให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับ คือ ในช่วงก่อนหน้าของวันที่ 1 ที่มีจะดาวมฤตยูเคลื่อนย้ายเนี่ยนะครับ ให้มันลงมาต่ำเลย แล้วเราก็ช้อนซื้อก่อน เสร็จแล้วพอมฤตยูเคลื่อนย้ายเสร็จปุ๊บราคามันก็จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นจังหวะให้ เล่นสนุกกันก็คือต้องรีบเข้าให้ทันนะครับดังนั้นทุกคนก็ต้องดูจังหวะให้ดีนะครับ ช้อนที่ต่ำ แล้วก็รอดูจังหวะทำกำไรให้มันไหลขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการวางแผนเบื้องต้นของลุงนะครับ แนวโน้มแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ISDA SNT ก็อยู่ที่ 0.79 นะครับ ก็ลงมาตั้ง 0.03 นะครับ เดิมทีมันขึ้นไป 0.83 นะครับ 0.82 นะครับ ไปประมาณนั้นนะครับ ก็SIX ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลงมานะครับจาก 1.5 1.5 นะครับ ลงมาที่ 1.49 นะครับ ซิลก็อยู่ที่ 0.78 นะครับ H bar ก็อยู่ที่ 1.4 1.74 นะครับ ส่วนตัวไอตัวชิบะอินุนี่จริงๆ คาดว่ามันจะกลับขึ้นไปที่ 1 นะครับ หมายว่ามันจะตัด 0 เหลือ 4 ตัว ปรากฏว่ามันก็ย่อตัวลงไปได้อีก ยิ่งย่อตัวอย่างนี้ยิ่งสนใจน่าสนใจขึ้นอีกนะครับ เพราะอะไรครับ เราก็ต้องดูรอดูนะครับว่าถ้ามันอยู่ต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะมีโอกาสลงมาได้อีกนะครับ เมื่อลงมาได้อีก เราก็อาจจะรอช้อนที่ 0.00000800 นะครับครับ ดูจังหวะของ RSI ชี้ลง เพราะฉะนั้น แน่นอนเราก็รอซื้อต่ำกว่าตรงนี้นะครับ แล้วพอมันต่ำเสร็จมันก็จะดีดขึ้นไปนะครับในวันที่2นะครับ ก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ก็หลาย ๆ เหรียญก็เป็นลักษณะขาลงนะครับ Dogecoin ก็เช่นเดียวกันนะครับ Dogecoin นี้ถ้าเกิดช้อนได้นะครับ ช้อนที่ 2 บาทกว่าๆได้นี้ ถือว่ากำไรสุดๆแล้วนะครับทุกคนครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันย่อตัวแล้ว ต้องดูตัวนี้เป็นตัวอย่างเพราะว่ามันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เสร็จแล้วมันยืนเหนือกว่าราคากึ่งกลาง Bollinger Band แถมยืนเหนือกว่าเส้น200วัน นั่นก็หมายว่ามันไม่มีโอกาสจะลงต่ำกว่านี้แล้วนะครับ มีเส้น200วันการันตีห้ามต่ำกว่านี้นะครับ มันย่อตัวอย่างนี้ ให้รีบช้อนนะครับสำหรับตัว Dogecoin นะครับพอช้อนเสร็จแล้วมันจะดีดกลับสวิงขึ้นไป นี่คือสัญญาณการมีสัญญาณดีๆนะครับสำหรับ Dogecoin นะครับ ย่อตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักลงมารอที่ 3.1 นะครับหรือ 3.0 ก็ได้นะครับ ตั้งซื้อไว้เลยนะครับที่3บาทกว่าๆนี่นะครับ พอซื้อเสร็จปุ๊บมันลงมามันก็จะเด้ง มันก็จะสวิงขึ้นไปนะครับถ้ามันยังคงมีกำลังนะครับ มันก็จะดีดพุ่งขึ้นไปนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ นี่ลุงเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ คือหลังจากที่มีประสบการณ์ในการดูต่างๆนานา เราก็มีความหวังเราก็บอกไปตามนั้นนะครับ เลยผ่านตัว KUBCOIN มานะครับ KUBCOIN กลับเข้าไปดูนิดนึงนะครับ มันก็จะเป็นจังหวะ sideway down ลงมา แล้วก็ยืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ยังไงซะ ก็ยังคง sideway ด้านข้างนะครับ ราคาก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ก็มีโอกาสลงจาก RSI ชี้ลงนะครับ ก็ตัวนี้ก็อาจจะมีย่อลงมาที่ประมาณสัก 64 บาทได้นะครับ ก่อนที่จะดีดขึ้นไปในวันที่ 2 นี้ลุงก็กล่าวไว้ล่วงหน้าแล้วกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ทุกคนนะครับ เชื่อตัวเองนะครับ อย่าเชื่อคำพูดของลุงนะครับ เพราะว่าลุงเองก็ไม่รู้อนาคตนะครับ แต่ว่าลุงก็คาดเดาจากสิ่งต่างๆนะครับ ว่ามันจะเป็นอะไรในอนาคต เพราะนั้นทุกคนต้องเชื่อตัวเองนะครับ แล้วก็อย่ามาโยนความผิดให้ลุงนะครับ ว่าเชื่อลุงแล้ว <laughs> ขาดทุน อย่ามาเชื่อลุงนะครับ ถ้าเกิดท่านทำเป็นและเล่นเป็นจริงๆ ท่านจะไม่ขาดทุนนะครับ ถ้าเกิดฟังลุงนิดหนึ่งนะครับเอาทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือราคาคริปโตที่เรามาอัปเดตกันนะครับ ยังไงซะก็ขอให้ทุกคนนั้นทำกำไรนะครับ แล้วก็ฟันกำไรได้อย่างสนุกสนานนะครับในวันที่ 2 นี้นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ ๆ ก็จะเป็นการ down ตัวลงมาอย่างสุดๆนะครับ <laughs> ยังไงลุงก็แสดงความเสียใจล่วงหน้าสำหรับท่านที่ ขาดทุน แต่ว่าถ้าเกิดท่านสามารถตัดใจขายได้นะครับแล้วก็กลับมาซื้อที่ด้านล่างได้ ราคาเหรียญมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าค่าเงินนั้นน้อยกว่าเดิม รอแค่เวลามันดีดกลับขึ้นไปแล้วมันจะได้ตังค์นะครับ ลุงก็จะย้ำให้ทุกคนได้ยินประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ยังไงนะครับ ยังไม่เคยแชร์ก็กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ฟรีนะครับ กดแชร์ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดถูกใจก็กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ แล้วก็มาพบกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีนะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah. Yeah.